เผื่อแบบว่าพี่บัวจะโบ๊ะบะโยนให้เรานะ หีบทองครับสวยงามมากเลย ไปอุ้ยตำลึงมาครับแต่ว่าไม่เท่าไหร่ ไปกันต่อตำลึงมาอีกแล้ว โอ้ยไปครับนี่ โอ้สองลายสวยงามครับผม โบะเข้าให้อ่ะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแก๊งทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเฮียเขียดคนเดิมนะกับเกมพี่วัวโชคลาภนั่นเองนะมาดูกันว่าวันนี้จะปังหรือเปล่านะได้ข่าวมาว่าเอ้ยมันมาดีมากเลยเฮียมาจัดให้ดูหน่อยจัดให้แล้วนะครับตามคำขอเลยอ่ะ โอ้โหมาดีจริงมาใส่กันต่อเลยแล้วกันอย่าเพิ่งโยนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โห อะไรครับเนี่ยยังไม่ทันได้ไล่เบ็ดเลยนะ โยนซะแล้วครับแบบนี้ เองก็รีบโยนเกิน โอ้โหอ่ะขอ ไหนๆก็โยนแล้วก็ขอเฟี้ยวๆแล้วกัน ไม่เอาส้มไม่เอาถั่วไม่เอาประทัดอะไม่เอาส้มไม่เอาประทัดอะ โอ้ยขอดีๆขอดีๆเนี่ยโอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ไม่เฟี้ยวนะครับต้องติดคูณ10นะมันถึงจะเฟี้ยวไม่เป็นไร ข้าให้โอกาสเองอีกรอบหนึ่ง ค่อยโยนให้ข้าโหดๆแล้วกันอุ้ยหนักข้อไม่เอาครับขยับแค่นี้พอ ไปฮะ เฮ้ยยึกยักยึกยักนะ โอ้โหตำลึงมาได้สวยครับ ใส่ยาวๆครับบอกเลยใส่ยาวๆขอสักเรียบร้อย ตำลึงสองลาย โคตรดีอ่ะขยับไปอีกหน่อยครับ เผื่อแบบว่าพี่บัวจะโบ๊ะบะโยนให้เรานะ หีบทองครับสวยงามมากเลย ไปยาวกันครับ ขออีกสักหน่อยแล้วกัน มา รัวๆกันไปเลยรัวๆกันไปฮะอุ้ยอุ้ยตำลึงมาครับแต่ว่าไม่เท่าไหร่ ไปกันต่อตำลึงมาอีกแล้ว โอ้ยไปครับนี่ โอ้สองลายสวยงามครับผม โบะเข้าให้อ่ะขออนุญาตหนีเลยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ